เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky นะครับผมหรือว่าแมวโชคดีนั่นเองนะครับผมมา เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับผมโรม่ามันออกจากเกลือเกินไปนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับ เกม Sweet Bonanza Xmas นะครับผม เข้าสู่ ช่วงฤดูเริ่มอากาศเย็นๆหนาวๆแล้วนะท่านผู้ชมปลายฝนนิดๆรอบนี้นำทุนเข้ามาสอง หมื่นยี่สิบเค นะท่านผู้ชม ก็จะพยายาม ไปแบบรวดเร็วนะครับ อี พี นี้ มาลองดูว่าบรรยากาศใหม่ๆมันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วไหม เผื่อได้เฉิดฉาย โอ้โห รูปแบบเกมเข้าใจมากง่ายนะครับผมเกมนี้ก็คือ สัญลักษณ์ แปดตัวนะท่านผู้ชม ถึงจะจ่ายนะครับ เนี่ย กล้วยมาอีกโอเคสวย แต่ ทำไมตอนนี้มันขาลงวะ ขอปรับเป็น turbo spin นะท่านผู้ชม ไป จวดจ้าดครับ อี พี นี้ขอจวดจ้าดนะ ขอลืมๆ ขอไม่เยอะครับ สิบเค ผมเพ่นเลย แอปเปิลได้ใช้แตงโมได้ใช้ ขอแจมแจม แจมจันเมืองพิจิตรที่จริงใจ พ่อหนุ่มรูปพ่อหนุ่มรูปงาม โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยว่ากันมีซื้อแน่นอนครับถ้ากดเองไม่เข้าอย่างนี้ค่อนข้างจะเกลือ สัญลักษณ์สามตัว ทำไมมันไม่เข้าแค่สามวะสี่มันยากมากเลยนะ มารับชมความเค็มของเกมนี้กันท่านผู้ชม ผมว่ามีแผล อี พี นี้อาจจะมีคนเจ็บ เรียกรถโรงพยาบาลรอเลย เฮ้ยทำเป็นเล่นไป หมุนมาหลายหมุนแล้วนะ แต่ก็ยังอยู่เล็งๆทุนนะครับ ไม่หลุดกันมากไม่ถึงร้อย เริ่มถึงแล้วถึงแล้วอันนี้ถึงแล้ว <laughs> มันออกจะเกินไปนะ เอาดี ผ่านไปจะสี่สิบหมุน ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ ผมก็จะพยายามย้ำอย่างนี้เกือบทุกคลิปนะครับถ้าไม่ลืม เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะจี สวย สวยสวยดี สวยสวยดี นี่ตัวแพง ถือว่าบวกลืมอยู่นะเมื่อกี้ ถือว่าริมล่ำซัมเบ้อยู่นะ โอ้โหโอ้โห ถ้าอยากให้ผมไปรีวิวเกมอะไรค่ายไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม ผมจะพยายามทำให้ท่านผู้ชมดูอย่างพึงพอใจอย่างแน่นอนนะครับ อย่างน้อยก็ขอคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามให้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจ ในการ ทำคลิปดีๆต่อสุขภาพจิตคนดูและ ไม่ดีต่อสุขภาพจิตตัวผมเองเลย <laughs> แต่ชอบครับชอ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 บทำให้คนอื่นมีความสุขครับ แต่ตัวเองเป็นทุกข์เนาะฮัลโหล โอ้ โอ้ หมดหมุนนี้ผมว่าซื้อดีกว่าวะยี่สิบหมุนเนี่ย ไม่งั้นเจ๊งยับเลยนะ ตัวจ่ายถูกมักจะมาเสมอตัวจ่ายแพงพอมันจ่ายแพงก็จะไม่มีคูณ เดี๋ยวจะเชื่อเลย ทุนสองหมื่นขอ เป็นสามหมื่นห้าผมไปเลย ผมเพ่นเลย ขอไม่เยอะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเท่า ไปเปิดแรก ขอเฮงๆนะไอ้หนุ่ม ลุยเลย ลุยเลยโอ้โห อย่ามาขัดกันเองอย่างนี้ โอ้ผมนี่ปลื้มเลยว่ะ คูณสาม โอ้เหลือจะเชื่อเลย คนดูมันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอเนี่ยเฮ้ย จ่ายดิ จบเจ้าไม่เร้าหรือแน่นอน เออ บวก บวกหมุนมาเพิ่มครับ อย่างน้อยก็ยังดี ห้า free spin ขอไม่เจ็บหนักได้ไหม เจ็บน้อยๆ โอเค บวกมาอีกห้า free spin เฮ้ย เฮ้ย เห็นดีห้าตัวบวกเท่าไหร่ ก็ยังบวกห้าอยู่ดีครับ เสียดายว่ะ คูณ ขอคูณหน่อย คูณ เออ คูณสิบหก อ้าว อย่างนี้คูณยี่สิบสอง ลืมมันอีกคูณสามครับ เซนเซชแนลอ่ะ อย่างน้อย ไม้นี้ไม่ขาดทุนแล้วครับ เฮ้ย คูณสิบห้า ไอ้พีทสวย ไอ้เขียว มาต่อ ไอ้ฟ้า คูณสิบสองมาอีก ลืม ลืมครับน้อง บอกเลยฮัลโหล หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบอะ รอบนี้ของดี คนดูว่าไง ผมก็ว่างั้นว่ะ ต้อง ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับว่า คูณร้อยมันจะออกให้เราหรือเปล่า ไม้นี้ถือว่าคุ้ม ไปฮะ รอซื้อไปอีกครับ ยี่สิบหมุน ถวายเครื่องเส้นมันก่อน มันจะได้ไม่ใจร้ายกับเราเกินไป ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวแน่ ยาวแน่ถ้าแม่ไม่ว่า และเป็นช่องเปิดใหม่เลยไม่รู้ว่าลงคลิปยาวได้หรือเปล่านะครับ ถ้าลงไม่ได้ผมจะทำเป็น part ๆไปนะ คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ขอลืม ลืม จัดมาหนักๆ เอ้ย เอาเปิดหัวมาดีๆ โอ้ย อย่างเซ็งเลย คูณสิ ไม้เมื่อกี้ที่เราบวกก็คือแบบ แคนดี้มันเข้าให้เราบ่อยนะครับ เราได้ free spin คืนมานะ สิบหมุนมันเลยแบบตามทุนได้นะครับ คูณ ลูกพีชหนึ่ง โอ้ สวยอยู่ เขียว วงแตกว่ะ ถ้าไอ้เขียวลงนะ ผมว่าน่าจะแบบบึมบัมซัมเบ้กว่านี้อะ เอากล้วย หวานหวานหวานเลยดิอันนี้หวานหวานเลยดิ คูณสามสิบหกครับสามสิบหก ไม่ขาดทุนละที่เหลือคือกำไรครับ โอ้หมดแล้วเหรอ ลืมนับเลยว่ะ ผมว่าอาจจะถึงเวลา ที่เราจะควรไปเติบโตครับ ถึงเวลาที่เราควรจะไปเติบโตครับ ขยับขยายสาขาเลยละกัน มาดิ มาดิ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโม เออ
Nice.
โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดคูณสิบหก ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้ใช้ โอ้เสียดายว่ะ แทบไม่จ่ายนะครับ ไม้นี้น่าจะขาดทุนมาคนดู อย่างน้อยเจ็บ ก็ เจ็บไม่เยอะมากครับ เรายังบวกอยู่ไง สบายใจครับสบายใจได้อยู่เปลาะหนึ่ง ตาม ตามทุนสองพัน ขอเป็นแดนบวกไปเรื่อยๆบึ้มบึ้ม บึ้มบั้มซัมเบ้ คูณสอง ขอไหลๆนะ ไหลๆก่อนตอนนี้ขอจ่ายก่อน คูณค่อยมา ขอแบบ คูณห้าสิบตอนรายจ่ายสัก สองร้อยสามร้อยอะไรนี้ มีสิทธิ์ถึงไหมล่ะคนดูคิดว่า ผมว่ามีโอกาสนะ เป็นไปได้ เป็นไปได้หมดนะครับ ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับคูณมา ขอคูณมาดิคูณ โอ้โหคูณมาน้อยเกิน คูณมาน้อยจัดอ่ะ โอ้โหคูณสักยี่สิบสามสิบมานะเมื่อกี้ แจ่มเลยอ่ะ โอ้โห ใช่เหรอวะ โอ้โหจะหลุดจะรั่วเลยวะ เฮ้ย เกินไป ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ งอหนักๆ ผมไม่อยากให้คลิปนานมากนะครับผม เพราะว่าอยู่นานเดี๋ยวบานปลายนะครับ มันจะหนักไปเรื่อยๆดิ โอ้ โอ้ โหเธอ โหเธอ โอเคบวกมาอีกห้าฟรีสปิน ตอนนี้ครึ่งทางครับท่านผู้ชม เหมือนย้อนกลับมาใหม่จ่ายหนักๆหน่อย เนี่ย ตอนคูณเยอะๆ คูณหนักๆแทบไม่จ่ายกล้วยมาสองอันนะ กล้วยมา สวย แตงโมมา แอปเปิ้ล โอ้คูณสิบหก ได้อยู่ได้อยู่ บอกเลยว่าได้ ได้เลย พี่พีทมาแล้วไอ้เขียวขาดหนึ่งตัวไอ้เขียว โอ้ขาดไอ้เขียวหนึ่งครับ แต่ได้อยู่ เฮ้ย หรือว่าจะเป็น เขาลางที่ดีว่ะ อาจจะถึงเวลาแบบ ขยับขยายสาขาหรือเปล่า คุณดู คิดว่าไง แต่ที่จริงเราไม่ควรโลภนะเว้ยนิดนิดหน่อยหน่อยๆเราก็ ควรเพ่นได้อะเอาจริง สิบห้าหมุน ไม่ได้น่าเกลียดครับ มันก็ไม่ขนาดนั้น พอดีได้สามไม้ สามไม้เลิกครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวคนดูมันจะเบื่อก่อนไงใช่ไหมคนดูขอคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยแล้วกันนะครับผม ไม้นี้ค่อนข้างจะหนักเลยนะเจ็ดพัน คูณมาอีกดิ ไอ้ม่วง
Nice.
โอ้ โอ้โหยี่สิบ บึ้มมาก่อนเลยสามพัน เหลือหกหมุนว่ะ ไม่อยากเจ็บหนักเลยไม้นี้ ได้จะภาวนาแล้วครับ ไม่รู้จะจ่ายตัวไหนก่อนเลย คิดไม่ออกบอกไม่ถูกครับ รอบนี้ผมบอกเลยว่าตึงเปี้ย เอ้ย แอปเปิลขาดสอง องุ่นโอ้แอปเปิลขาดหนึ่งว่ะ ขาดทุนแปดร้อยครับ ลุยเลยดิรออะไรแล้ว การลงทุนที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนะ คาดหวังผลตอบแทนนี่มันจะเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมยังย้ำอยู่เหมือนเดิมนะ ขอแพงๆ โอ้โห ขอลืมลืม ไหลไหลไหลโอ้โหแตงโมขาดหนึ่งลูกพีชขาดสองครับ โอ้โห อย่างเฟลอะเฟลอะ คูณน้อยไปหน่อยว่ะ เอ้ยรายจ่ายน้อยไปหน่อยไม่ใช่คูณ โอ้ไม้นี้ถ้าจะเจ็บครับ ท่านผู้ชม ถ้าคูณไม่มาหนักๆน่าจะเจ็บนะ
Nice.
โอเคคูณสิบเก้าครับ พอได้ไปวัดไปวา ไม่เจ็บด้วยไม้นี้ไม่เจ็บครับ กล้วยจะใช้แตงโมจะได้ใช้หรือเปล่า โอเคแอปเปิลขาดหนึ่ง โอ้โหแอปเปิล เสียดายว่ะ องุ่น โอ้โหลูกพีช ขาดหนึ่งองุ่นก็ขาดหนึ่ง ลงมาขัดกันเอง ตอนนี้บวกมาสี่พันถือว่าไม่น่าเกลียดเลย กล้วยจะใช้ไหมล่ะโอเค ถ้าอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อ่านทุกเม้นต์ถ้ามีคนเม้นต์นะแต่คนดูไม่ค่อยเม้นต์กันเลยเหงาดิ เซ็งอ่ะ โอ้ขาดอย่างละหนึ่ง ไม้นี้ถ้าจะแสบว่ะ รอบนี้แสบสันแน่นอนครับ รับประกัน ความเจ็บปวด คูณมา คูณมาหน่อยมา คูณไปไหนล่ะ โอ้โหกล้วยขาดหนึ่ง เออกล้วยมา ขอคูณมาอีกมาคูณ โอ้ โอ้โห อวยพรผมดีคนดู แสบเปียบ บอกเลยว่า <laughs> ว่าไม้นี้แผลถลอกอ่ะ ค่อยๆไป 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 โอ้สิบห้าหมุนยังเจ็บอ่ะครึ่งหนึ่งครับ ไม้นี้การันตี ไป ลุยเลยผมไม่กล้าดูเลยว่ะคนดูไม้นี้แบบ น่าจะเจ็บแสบเอาเรื่องอ่ะ ขอเน้นๆทีหนึ่ง โอ้โห นี่แบตร้อยห้าสิบจริงปะเนี่ย เอาดี เอาดีๆ เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ อย่าทำแบบนี้ โหเกินไปว่ะ มันเกินไปว่ะ โอ้หนักกว่าโรม่าอีกว่ะ สี่หมื่นห้า จ่าย โอ้โห โคตรหนักเลย ไป ขอรวดเดียวนะ ไปแบบรวดเร็วเลยได้ไหม ไปแบบรวดเร็วเลยฮะ ไม่สนหน้าอินหน้าผมแล้วตอนนี้ แผลถลอกอ่ะบอกเลย โอ้ช้ำ โคตรช้ำเลย หมุนไปใช้ครับ ดูพีไม่น่าจะได้ใช้ว่ะ
Nice.
โอ้ โคตรจะเกลือเลยว่ะ โอเค เฮ้ย เหมือนฟื้น เหมือนจะฟื้น เอาดี เอาดี ยังโชคดีนะครับเมื่อกี้หมุนสุดท้าย ช่วยชีวิตเราจริงๆ ขอหมัดนี้หมัดเดียวเถอะสาธุสาธุสาธุนั่งรถแมวโก้จริงๆ โอ้โห เราถอยไม่ได้แล้วไงคนดู เรามาไกลเกินไปแล้ว โอ้ ไม่มีคำบรรยายใดครับ โอ้ ขอคูณมาดิ ขอหนักๆหน่อย ไป ให้มันจัดการระบบกันเอาเอง โอ้โห แสบมากอะ เจ็บหนักเลยครับเจ็บหนักเลย รอบนี้มันเอาผมจริง ไอ้เขียวสองโอ้คันหนึ่ง จะไปยังไงวะเนี่ย คุณดู คุณดู มันไม่รักผมเลยว่ะเฮ้ย กล้วยขาดหนึ่ง แอปเปิลขาดสอง สวย โหพอได้เข้าวัดเข้าวา ก็เป็นสักแบบนี้ ขออนุญาตจัดหนัก จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย รู้ดำรู้แดงกันไปเลย มีสิ่งหนึ่งก็สีครับ โอ้โหแต่เห็นอนาคตลางๆแล้วไม่ลางเลยชัดเจนเลยวะ ลงมาขนาดนี้แล้ว มาขนาดนี้แล้ว โอ้โห ขออนุญาตถอนหายใจ นี่เบ็ดหนักสุดแล้วนะคนดู เท่าที่จะหนักได้แล้ว อาการมันหนักกว่านี้อีกนะเนี่ย แตงโมขาดสอง กล้วยขาดหนึ่ง กล้วยขาดสอง แอปเปิ้ลขาดสอง ลูกพีขาดหนึ่ง สวย ไหลๆมา ไหลๆมา โอ้โห ต้อนรับกันได้อบอุ่นสุดๆ สุดๆเลยว่ะ ถ้าเข้านะ ถ้าฟุกเข้านะ โอ้ย เดี๋ยวลองอ่ะ ได้ร้องอ่ะ คนดูว่าไง โอ้โห แคนดี้ขาดอันเดียวมาสามอันนี่บ่อยมากนะ ไปครับไม้สุดท้าย ได้เท่าไหร่เท่านั้นครับพักครับ จะได้เก็บทุนไว้ไปต่อค่ายอื่นด้วยนะท่านผู้ชม เราไม่อยากเล่นสุดเลยจริงๆแต่เมื่อกี้คือมันจังหวะมันถอยไม่ได้อะ มันก็เลยมาอยู่ในจุดจุดนี้นะ เขากำหมัดเลยผมนี่กำหมัดเลย สวีทโบนันซ่า ชื่อนี้มีประวัติ ของจริงว่ะ ขอคูณมาอีกได้ไหม ขอคูณมาอีกได้ไหม คูณนะคูณ โอ้โหนึกว่าได้องุ่นโอ้โหผมนับผิด จบเจ้าไม่แล้วหรือครับท่านผู้ชมไว้พบกันคลิปหน้าแล้วกันเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน